เหลือแต่ตัว บ้านรถถูกยึดจนหมด อาฉี เสียงหล่อ ชีวิตที่ไร้เงาวงการไม่เคยอายที่เป็นพ่อค้า อาฉี เสียงหล่อ ชีวิตล่าสุด ผันตัวเป็นพ่อครัวแล้ว นักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี แม้พักหลังจะไม่ค่อยเห็นงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวได้เปิดร้านอาหารชื่ออาฉี เสียงหล่อ ที่ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าทับเก้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี หลังถูกพิษวิกฤตโควิด ทำงานที่รับไว้ถูกเทจนรายได้หดหาย จากการสอบถามเจ้าตัวและภรรยา พี่ป้อม นางสาวสุทธินี พันสาคร ที่ช่วยกันทำอาหารตามที่ลูกค้าสั่ง ทราบว่าได้ทำพิธีเปิดร้านอาหารอาฉี เสียงหล่อ โดยมีเพื่อนดาราในวงการ และดาราตลกมาร่วมแสดงความยินดี ซึ่งหลังจากเปิดร้านมีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนกันเรื่อยๆ โดยบรรยากาศภายในร้านจะตกแต่งด้วยสไตล์ง่ายๆ นั่งสบายๆชิลๆ มีเมนูอาหารให้เลือกหลากหลาย ทั้งอาหารตามสั่งและอาหารอีสาน รวมถึงอาหารป่า ส่วนเมนูเด็ดของทางร้านคือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ต้มแซ่บ ซึ่งราคาเป็นราคาแบบบ้านๆ เริ่มต้นที่ราคา สามสิบ บาท และจุดประสงค์อีกอย่างคือ อยากจะเปิดร้านไว้เป็นที่พบปะสังสรรค์ให้กับเพื่อนๆในวงการ ซึ่งโครงการต่อไปจะเปิดรีสอร์ทแบบสไตล์บ้านๆ ไว้รองรับเพื่อนๆและแฟนคลับ อาฉี เสียงหล่อเปิดเผยต่อว่า ช่วงที่ผ่านมาทำให้ตนงานหดหายและขาดรายได้ไปพอสมควร จึงได้กลับมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ตอนนี้รายได้ก็อยู่ได้ ส่วนมีข่าวว่าจะโดนยึดบ้านยึดรถ ไม่ได้ยึดในช่วงนั้น มันจะโดนยึดมาตั้งนานแล้ว พอช่วงนั้นมันแค่อดอยากเฉยๆ มันชักหน้าไม่ถึงหลัง พอมันมาก็เกิดหนี้สิน แค่หลักแสน แต่ก็ไม่หนักอะไรมาก เพราะตอนนั้นเงินไม่เหลือเลย ยืมคนอื่นบ้าง เราพกตังค์ไม่ได้ พอช่วงที่เรามีก็ใจใหญ่ ดื่มกินเราก็แบ่งปันเพื่อนๆ ตอนยึดบ้านยึดรถ ตอนนั้นรู้สึกยังไง มันก็เสียใจ ทำไมชีวิตเราเดินไม่สุด แต่เวลาจะบอกเราเองได้กับไม่ได้มันคือเท่ากัน พอแม่ที่บ้านบอกอย่าไปหวังมันเยอะ เพราะเรามาเราไม่มีอยู่แล้ว ถ้าไปมันไม่มีอะไรก็ไม่แปลก เพราะสถานการณ์ตอนนั้นที่โดนยึดบ้าน ตอนนั้นที่เราดังๆ ค่าของเงินมันไม่เหมือนกัน แต่พอผ่านมาค่าใช้จ่ายมันเปลี่ยนแปลงไป ยุคเวลามันเปลี่ยนไป เราปรับสภาพไม่ทัน เราใช้ไปเรื่อยๆ ไม่ปรับระบบ โทษใครไม่ได้ก็โทษตัวเอง ผมอาจจะฟุ้งเฟ้อเกินไป ผมติดแบรนด์เสื้อผ้า เราเป็นเจ้าพ่อ แต่พอหลังๆ ถามตัวตนของเราอยู่ตรงไหน ตอนนี้ผ้าขาวม้าผืนเดียวพอ ซึ่งเรามารู้ตัวก็ตอนลำบากต้องหมดก่อน